วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปกันนะครับ เนี่ยกูกำลังถ่ายคลิปอยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ย อย่า
อะไร
คลิปมันจะถ่ายคลิปลง ยูทูบ
อะไรโป้เหรอฮะ
อะไร
อะไร
โป้อะไร ถ่าย
อะไรฮะ
คลิปโป้อะไร อะไรแม่ยายอะ อยากพูดไปตัว เอามันใหญ่โหลดยัง มาแล้ว มาแล้ว
กลัวรถเข็นเอง
เอออันนี้รถเข็น ใครถือวะอ๋อ
กูเนี่ย
อ๋อ
เปิดประตูดิ
เออเดี๋ยวกูเพื่อนเดี๋ยวกูให้
โอ๊ย
เฮ้ยแป๊บเปิดอยู่ มามามาเข้า
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
นั่นมัน
น้อยมึงถือดีๆน้อย
ขวดเอ้ยขวดเบียร์ ขวดเบียร์
นี่เก็ตมึงไปไหน
โอ้โห เกตเช็ดอย่าเพิ่งไป
โอ้โนเก็ต
เกตคือดีที
โอ้
โอ้เอา อะไร
ไอ้เหี้ยเก็ต
ขวดเบียร์ราคาเท่านี้
มึงมึงมึงอย่าเพิ่งเลื่อน
มีเนื้อด้วยมีเนื้อด้วย
ให้กูไปทางนั้นเลยไหม
แป๊บอย่าเพิ่งดูเอาเนื้อใส่ก่อน โอเค กี่พันละสองพันแล้วเหรอ โอเค
ถ้าถ้าอันนี้
แป๊บแป๊บมีห้องนี้อยู่ห้องนี้เอ๊ะ
จงมองไม่เห็นกู
มันอยู่หลังประตูเหรอ
จงมอง จงมองไม่เห็นกู
น้ำหอม ไอ้เกตน้ำหอมมา
จงมองไม่เห็นกูจงมองไม่เห็นกู
ไอ้มันใหญ่
จงมองไม่เห็นกูจงมองไม่เห็นกู
เอ้มันใหญ่
เฮ้ย จงมองไม่เห็นกูกูว้ามาแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูอะไร เฮ้ยตาน้ำ
ดูว่า
กูเข้าเลย
ห้าร้อยก็แพง
ว้าว เก็ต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 
มาตัง เอพีดีดี
ปัง
มานี่มานี่
ส่องส่องให้ดี
เอ้ยอยู่อยู่บนอยู่บน
โอ้
อยู่บนมีมีของ
เราต้องต่อตัวกันขึ้นไปใช่ไหม
ต้องต้องวะ
เฮ้ยต่อต่อต่อ
มองเห็นอยู่มองเห็นอยู่ เอ้ยเดี๋ยวกูต่อขึ้นไป เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เขาไม่ทำผิด
โอเค
ได้
โอเค เอ้ย
หยุด
ไปไปไป
เย้วันนี้ก็หยุด แหลกแหลกอ่ะแหลกแหลกแหลก
มันใหญ่เบียร์ เบียร์
แล้วมึงไหนเนี่ย
อยู่นี่ไอ้เกต
แม่กูนี่ไอ้เกตที่เขียนเขียนชนกู อุ้ยของของโอ้
เฮ้ยเสียง เสียงอะไรวะ
โห กูนี่แหละ โอ้ยเหี้ยของตกกูเลย ไม่ได้ตั้งใจกูเว้ย กูแหลกแหลกแหลก
โอ้ยโอ้ยไม่ได้ตั้งใจ
กูแหลกแหลกแหลกกูแหลกแหลกอ่ะ โอ้แหลกเราโอ้
โอ้ยพอ
โอ้ยแย่แตกเลยว่ะ
แตกจนได้มึง
แหลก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 
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาเพชรอะไรอ่ะอ๋อ
กูต้องเขียนไปขายตอนนี้
เออแต่มึงจำทางกลับได้ไหมวะ
เออ
จำได้นะพาไปไหม
ไม่ไม่ไม่ยังตอนนี้กี่บาทแล้ว
เฮ้ย
ไม่ตอนนี้กี่บาทแล้วกูถามก่อน โอเคแปดพันยังไม่ถึงหมื่น
โอ้ยยี่แปดพันเอง
ยังไม่ถึงหมื่นใกล้ละใกล้ละ
เอ้ยกูมองไม่เห็นอ่ะ เราเอาเปิดประตูให้กัน
มึงเปิดไม่เป็นกันจริงดิ กดประตูแล้วก็ลาก
เห็น
กด กดตรงประตูข้ามมาไปกูเปิดให้
คนละ
เราต้องอยู่กันเป็นฝูงเพราะว่าพวกเราไม่ใช่หมาป่าเดียวดาย
อยู่ข้างหน้ารถเข็นอีกรถเข็นกูมองไม่เห็นเนี่ย
พวกเราไม่ใช่หมาป่าเดียวดาย
ผมด่ากูตักบอกฮะ เอา
เฮ้ยอันนี้
เฮ้ย ทางนี้ทางนี้มีของมีค่า
อ้าว
ไหปลาร้า ไหปลาร้าได้มือแล้วได้มือแล้ว
โอ้ ยเหี้ย
ได้มือแล้ว
คือที่อะไรเก้าพัน
กูเอาของคนเดียวเลย
ไปขายไปขาย
ไปขาย
มึงมาเอาคน ของอย่างเยอะ
มันมันขึ้นก่อนกูให้ไปขายแล้วเนี่ยกูอะของกู
เออเดี๋ยวไปไป
ไปขายไปขาย
กูสองห้า
ไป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  ไม่
ไปไปไป ไป
เนื้อหัวควาย ไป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 
เฮ้ยมาส่องไปฉายนี่ดิ
กูเปิดไฟฉายไม่เป็น
นี่ก็ตลอดอย่างน้อย
แล้วเล่นถึงด่านที่เท่าไหร่กันดี ตายตอนไหนคือ
ถึงแล้วถึงแล้ว จะหาได้ เอาจำทางได้นี่ตามสอนเลย
ไปไป เออ โอเค
เออ
โอเคมามาดูที่ตรงนี้ ของของเยอะเกิน อ๋ออ๋อ
ได้เฉย
อ๋อขายได้แต่แต่ห้ามห้ามคนไปอยู่ใกล้ๆ โอเค
เล่นไปไหนต่อดี
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อุ้ยพี่พี่พี่สะบัดสะบัดรถเข็นมากูปิวเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไปไหนต่อซื้อของเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไปหาของต่อดีเลย
ไอ้แต่ไอ้เจ๊
โหไม่งวาร์ป
ใครเขียนอ่ะตานี้ขายสลับคนเขียนบ้าง
มาเลยไม่เข็นเลยนะ
ไม่ตามกูมา
เฮ้ยมาตรงนี้สิ โอ้ยกล่อง กล่องแปดพันมา มาครับ
จับดี
โอ้ย ไอ้เจ๊
โอ้ย อ่าน
ว้าว ว้าว
เออต้องจัดอย่างนี้
โอเคแปดพัน ไอ้เก็บทำไรวะ อุ้ย น้ำเต้าโอ้ย
จัดดีๆเอ้า วางวาง
วาง
โอ้ยเหี้ยมึง
โอ้โอ้
โอ้ยเกือบเลย
โอเค
เกือบเสียมูลค่าไอ้สัส
โอเค
ไอ้บ้าเป็นไงที่ผ่าน
เอ๊ะ
แม่งก็วางไม่ดี
เอ๊ะ อะไร
เฮ้ยวันนี้ไม่ของอ่ะ เอาดิโหลโหลโหลปลา
โอเคมาได้ละ
วางเลย วาง เฮ้ยวาง
มันจะมีผีไหมวะ
เราอยู่ในห้องนึงไม่สอบ
รู้สึกว่ามันไม่ดีเลย
รู้สึกว่าแค่มองไม่เห็นก็พอที่มืดอ่ะ
แต่รู้สึกงงว่ะไอ้ตรงตรงสีเขียวตรงนั้นมันมีไว้ทำไมวะ
เออ
ไว้เปลี่ยนด่าเหรอ
มาพี่ดูมันเลยอย่างนี้
มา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 ใหญ่
รถเข็นซิ่งมาเลยจ้าเอ็น
โอ้ย
เอาเลย รถเข็นซิ่งเอ็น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 
ตรงนี้มันน่าจะมาแล้วเอ๊ะมาใหญ่ตรงที่เราเคยมา
ของว่ะ ทิ้งแน่นอน
ตรงที่เราเคยมาเก็บเรา
เก็บโหล
เออตรงเนี้ยเรา เรามีประตูอยู่ มีประตูตรง้นี้อยู่
โอ ไอ้กีดมึงจะอันนี้ทำไมเนี่ยมึงจับไปที่เดิมเลย
จับ จับไปดีๆวาง
ไป กดกดกดที่ของ
เอา หาหาละชิบหายแล้ว
เอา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 
ชิบหายแล้วกู
ไอ้เหี้ย เอาเอา
วาง
ไม่สวย
เฮียใครทำให้หูใครทำหูไม่เหลือให้
เฮ้ยเพชร เพชร
เฮ้ย
กลัวเอง
มึงวางดีๆนะ ของมันเตรียมไว้ตั้งแต่วันนี้เดียวนะ อ้าว
เฮ้ย เอ้ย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 
ไม่ได้แล้วกู
เฮียมันใหญ่
ฆ่ามึง
กูก็วางไว้ดีๆแล้ว
มึงวางไม่ดี
แต่มึงมาสะบัดอะ
วางอะไรกูมองจนวางจนมึงวางเสร็จแล้วไอ้เหี้ย
แล้วห้องนี้ไม่มีอะไรเลยไปกัน
นอน นอน
ว้า
นอน ไอ้มันเนี่ยมันมีประตูไว้ทำไมวะกูรู้สึกงง แล้วกลับไว้เรากลับไปก่อนไหม
ไม่ต้องสอน
เออ
ไม่มันเป็นอันนี้เลเวลหนึ่งไงเราต้องกลับบ้านก่อนไหมอ่ะ
ทำไม
มึงเอาเศษเนื้อเข้าไปดิเออ
เฮ้ยไปทางอื่น
อ่า
เฮ้ยไปทางอื่น
เอาที่ไหน รถเข็นซิ่งมาเลย ไหนวะ หายเอาหายหมดเลย เอาเลยกัน
เฮ้ยชนกูไหม
เลเวลขัดไป เลเวลขัดไป
ตาต่อไปกูขอเขียนแล้วเขียน
ไอ้กูขอได้ไหมล่ะกูยังไม่ได้เขียนเลย
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ยเยอะ
เข็นเลย
เอ้ยเยอะ แค่ไปซื้อไปซื้อของนะ อันนี้อะไรอ่ะ
อยากได้ไฟอ่ะเนี่ย
เอ้ยระเบิด ระเบิด มันใหญ่ได้ระเบิดได้ระเบิด
กูเลยอยากได้
damage สองร้อย
นี่
เฮ้ย ค้อน อู้ค้อนแพงเกินนี่ แต่นี่อะไรกระบอก กระบอกมันไม่กระบอก ไอ้ยขอมีดได้ไหม กล่องปฐมพยาบาล ก็จำเป็นน่าไป อ้ามันราคาหมื่นเลย นี้ ตรงนี้นะ บอก โอเคเลเวลสอง
เฮ้ยวีวิลล่าของนักขี่ม้า อาจจะเป็นพวกคาร์บอย
เคป้าเดี๋ยวกูหยิบเอง
ไอ้น้อยเห็นถ้าไม่ช้าก็ช่างมัน โอเคไหมม่อน
ที่เราอ่านแล้วก็อ่านไปแล้ว
อุ้ยพี่อุ้ยเชี่ยเชี่ยอุปสรรคแรก อุปสรรคแรก
อะไรวะ
เมื่อกี้มึงไม่เห็นเหรออะไรเดินผ่าน
คนเฮีย เอาเชี่ยรถเชี่ยรถดิฟ
น้อยไอ้ม่อนมึงไปไหนน่ะ
วางของ
อยู่ดีๆแม่งรถดีเฉยอ่ะ ไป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  วางวาง มันใหญ่ทำอะไรลงไป มึงทำอะไรลงไป
นี่มึงทำมึงเพชรเลยสัตว์
กูไม่ได้ตั้งใจนะ
กูได้ตั้งใจไว้กูแหลกอ่ะ
สรุปเคลียร์กันไหมนะโอ้ยเจ้า ไปแล้วเด้อ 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 ไปแล้วเด้อ
วิ่งอย่างเดียวกูวิ่งอย่างเดียวไม่เลย
ไปแล้วเด้ออุ้ยอุ้ยเฮ้ย
เข้าน้ำกันนะ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยแม่งตามมาเยอะ หมามันจะปิดประตู ปิดประตูไปก่อน อีนี่ มามา มึงเจอของไหมเนี่ย มันแย่มา
น้อยอยู่ไหน
อยู่นี่
ที่ไหน
เข้ามาเอ้ยเชี่ยเก็บนี่นี่ มา ใส่ดิ วาง เออ ห้าพัน ห้าพันแปดร้อยหกสิบ แปดร้อย แปดแปดแปดไอ้มันจะไปไหนวะ เออไม่เห็นเหมือนกัน ไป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 เก็บ พี่ค่ะ เมื่อกี้รถแม่งบีบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใครตัวเหลืองวะ
ไอ้ไอ้มันใหญ่ ไอ้มันใหญ่ไอ้นั่น ไอ้มันใหญ่
เฮ้ย มาดิ
โอ้ยปับปับปับพี่อะเอ้ย โอ้ย ตอนนี้เหลือศูนย์เลยอ่ะเฮีย เหลือศูนย์เลยอ่ะตอนนี้โคตรยากจนไหนเฮีย บ้านสังคลงกงเลย
มีอะไรเลย
อันนี้
เฮ้ยมีประตู
ใครเปิดไปเลย
เฮ้ยใครไม่ดันแล้ว
มาเก็ตเดี๋ยวกูเปิดให้ โอเคกูเห็นละ เฮ้ยเก็ตเก็ตมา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  วางวาง เออ
เจอแล้วเนี่ย
สามพันห้าร้อยสามพันห้าละ
กูไม่เคยทำของ
ไอ้มันใหญ่ วาง วาง ไอ้มันใหญ่ กล้วย ทับทับพี่นะ
เอ้ยอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ มามามา วาง สี่พัน สี่พันสี่
ไม่มีอะไรเลยไปทางอื่นวะ
ไปไปไป
ไม่เห็นเนี่ยซอยเนี้ยซอยเนี้ย บ้านแต่ใครเนี่ย อยู่กับตายายที่กัน
อะไรวะ
ปิดประตูวะ
เอาเอา
โอ้โหยี่ปิดประตูตัวของหมด
เสียดายของเหี้ย ไปวางเลยวางเลยห้าพันละตอนเนี้ย
ไปไปทาง
วางเลยมันวางเลยมันใหญ่วาง
เอ้ยทางอื่นทางอื่น
ไปละ โอเคไม่ต้องวาง เจ็ดอยู่ไหน
เนี่ย
กูหันหลังกูมองไม่เห็น
ไม่มีประตูเลย
เขายังไม่กลัวตาย
ไม่มีห้องนี้ไม่มีอะไรเลย
ที่ออกออก
ไอ้เรื่อง
พับพับพี่นะ เคแหลกจริงด้วย
โอ๊ย โอ๊ย
วาง
โอ๊ย
ไอ้เหี้ย ไม่เข็นไม่เข็นไปเหี้ยไม่เข็นเลยเหี้ย
มาดิห้องเนี่ย
ห้องนั้นเรายังไม่เคยไปเลยป่ะ อ๋อนี่ทางออก เอารถเข็นนะ รถเข็น เฮ้ยรถเข็น ขับไป
มาดิ
เข็นไป โอ้ อืม
เฮ้ยห้องไหนเนี่ยห้องนี้
อืม ยังไม่ตัวทาง ใจ อุ้ยเสียงตัวอะไรโอ้ย
ไอ้เหี้ยกูหลบอยู่หลังตู้อ่ะเหี้ย
ได้ที่แล้วนะวันนี้
What the hell
ได้เหรอ
มันเห็นกูเต็มเต็มแต่มันไม่ตีกู
น้อยอยู่กูอยู่
มันทำไมกูมาจี้เนี่ยสักขนาดนี้ ปัดโคตรนี้อ่ะ มันเห็นกูเต็มเต็มแต่แม่งไม่ตีกูเลยอ่ะ อะไร
แอบอยู่หลังตู้ แอบได้แล้วออกไม่ได้
มันไม่มีตัวเลยห้องนี้ เสียดายของ
มันอยู่ตรงกูเลย
ไปละ ขับพี่ละ ขับมาพี่ละพี่ละ
มาตรงกูเลยน้อย
มาแล้ว เอ๊ะแป๊บรอแป๊บ เพิ่มอีกราคา อืมไม่ไม่ตัวตายกับคนไม่เป็น มาเลยอีกคันนึง มาใหญ่มา ใส่เลย เก็บไป โอเคไม่เป็นไรก็อีก อีกสามพันอีกสามอีกสามร้อยอีกสามร้อยออกมา ในห้องนั้น อะไร
ที่รัก
ฮะ อะไร พี่รับเหรอ
ของดี
ไหปลาร้านี่หว่า มามา ไปไปไป ผิดพลาดนิดหน่อย จะไปได้ ไป ไป
ของนะแบบ
วนกลับมาที่เดิมป่ะเนี่ย เฮียเกต นั่นใหญ่กูยังไม่รู้เลยไอ้เชี่ยนั่นเลย
อ้าวไอ้เชี่ยมันยังไม่ออกกันดีกว่า
ยังยังไม่ออกคนเดียวนะ
อ้าวไอ้เหี้ยเกตมันไปเล่นเกมอยู่แล้ว